บพบกับเราอีกแล้วครับ ช่องทาง Lucky Family ครับ วันนี้พาลักกี้เดินออกกำลังกายครับ จะเดินกลับแล้วครับ ช่วงนี้เดินกลับแล้วเดินทางขึ้นป่าใหญ่ เดินกลับเลย ช่วงนี้ก็เดินกลับอยู่ครับ เห็นลักกี้เดินเร็วรีบไปไหนไม่รู้ครับ พอช่วงกลับนี้สงสัยจะไปกินอาหารเช้าครับ เพราะช่วงเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรครับ เดินเร็วไปเลยครับ พี่ควานก็เดินไม่ทันหรอกครับ เดินเร็วเหลือเกินครับ วิ่งไปเลย เอาไปเจออะไรอีกแล้ว เฮ้ย ไปเลยลักกี้ไปเลย ไปก่อนเลยนะ ครับ ช่วงเดินกลับเนี้ยครับ เดินกลับนี่จะรีบ รีบหน่อยนะ พอจะได้กินอาหาร อ๋อหักกิ่งไม้กินอยู่ครับ มีกิ่งไม้กินด้วย กิ่งไม้ ต้นไม้อะไรก็กินได้หมดครับ นี่จะเป็นกิ่งยางครับ อยู่ข้างทางนะ จะได้รักษาท้องก็ด้วยเนาะ ไปครับกี้กลับได้แล้ว กินอยู่เนาะ ไป ไปโอ้โหได้ครับกิ่งไม้ไปด้วยครับ ควาญก็จะเดินตามหลังครับ เดินนำหน้าไม่ได้ครับ เดินไม่ทันครับ รีบไปกินอาหารเช้านะครับ ไปรีบกินอาหารเช้า วิ่งเลย วิ่งไปใหญ่เลย พี่ขวัญยังไม่ได้เตรียมไว้ให้เลยนะครับ รีบไปใหญ่เลยครับ รีบไปใหญ่เลย ดูสิครับ เดินแทบไม่ทันเลยครับ นี่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวที่มาเดินครับ นานๆเจอสักคนเนาะ ที่เขาไม่ได้กลับประเทศเขาครับ เรามาเดินเล่นอยู่ป่าใหญ่ครับฮัลโหล ฮัลโหล ของขับกิ่งไม้มาด้วย อ่ะนะครับควานก็สนุกใหญ่เลยครับ ตัวเล็กครับ ตัวเล็ก มายืนกินอยู่ตรงนี้แหละครับ ตัวเล็ก ตัวน้อยๆนะ มาถึงแล้วครับ ถึงที่พักที่กินยากตอนเช้าๆแล้วครับ อาหารตอนเช้าๆ ยังไม่มีมาเตรียมไว้ให้เลยครับ ช่วงนี้ เพิ่งตัดหญ้ามาเสร็จครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จก็พาเดินเล่น เดินออกกำลังกายตอนเช้าๆครับ อากาศเย็นๆเนาะ เราก็พาน้องลักกี้มาถึงที่พักแล้ว กินต้นไม้ใหญ่เยอะครับ ยังกินต้นไม้มีต้นไม้มาด้วยคาบต้นไม้มาด้วยเมื่อกี้ เป็นกิ่งไม้ครับกิ่งไม้กินกิ่งต้นยางมั้งนี่ กิ่งต้นยาง รักษาท้องก็ด้วยเนาะชอบกินต้นไม้ เป็นยารักษาชั้นดีครับท้องอืดท้องเฟ้อครับ นานๆจะได้กินต้นไม้ทีครับ เดี๋ยวพี่ควานไปเบรกยามาให้น้องลักกี้ก่อนครับ ยาก็ไม่เยอะแล้วครับวันนี้ ครับได้ได้ หนึ่งรถซาเล้งครับ นี่ ยาไปให้กินก่อนเนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับหายากครับ ขึ้นไม่ทันเนาะ หญ้าก็ขึ้นไม่ทันนะช่วงนี้ฝนมันแรง แบกหญ้าให้น้องกินเช้าก่อนตอนเช้าเช้าครับ เป็นอาหารเช้าวันนี้ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลย มานี่แล้วลักกี้มานี่แล้ว มานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว มา มาเร็วอาหารมาแล้วเร็วอาหารมาแล้ว อาหารเช้ามาแล้ว อ่า อาหารเช้าไม่สนใจแล้วสนใจต้นไม้แล้ว กิ่งไม้ อ่า อ่าเตรียมไว้ให้แล้วอาหารเช้าเช้า แบ่งให้น้องกินด้วยลักกี้แบ่งให้น้องกินด้วย แบ่งให้น้องอันดากินด้วยเนาะกินด้วยกัน อยู่ด้วยกันต้องกินด้วยกันครับ เอาให้น้องอันดากินด้วยเนาะ กินคนเดียว กินกับน้องสองคนสองตัวครับ แบ่งกันกินนะ มาแล้วอีกครับ มาแล้วน้องสาวก็มาแล้วครับ จะเล่นอย่างนี้แหละครับมาแล้ว ครับดูสิครับดูสิ มาจบกันแล้วครับ ดีใจเห็นน้องทองเงินมาครับน้องทองเงินมาดีใจครับ เป็นอย่างนี้ก็จะติดกันครับสองตัวนี้เขาจะติดกันมากครับ จะติดกันครับ จะดีใจนะ ได้เจอกันจะดีใจครับห่างกันนิดเดียวไม่ได้ครับ ดีใจใหญ่เลยครับย่าไม่สนใจแล้วเห็นน้องมาครับ อ่ะดีใจนะดีใจได้เจอน้องน้องทองเงินเนาะ ไม่สนใจอันดาเลยครับไม่สนใจตัวเล็กเลย ไม่สนใจตัวเล็กเลยเนาะ เห็นน้องทองเงินมาก็จะติดกันครับพี่กับน้องเขาจะติดกันครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องพังลักกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับ หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจเป็นกำลังใจของน้องลักกี้ครับ สวัสดีวันนี้ ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย